ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 อำเภอแม่สอดจังหวัดตากร่วมกับปลัดความมั่นคงอำเภอท่าสองยางและตำรวจสภ.ท่าสองยางร่วมให้ความช่วยเหลือผู้หนีภัยจากการสู้รบชาวกะเหรี่ยงสัญชาติเมียนมาจำนวนประมาณ110 คนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก อพยพมาจากบ้านทีเลอโดะอำเภอแลงปอยจังหวัดผาอันรัฐกะเหรี่ยงข้ามมายังฝั่งไทยที่บริเวณท่าข้ามธรรมชาติบ้านแม่สลิดหลวงตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางหลังจากทหารกองทัพกะเหรี่ยงอิสระแห่งชาติ KNLA บุกโจมตีทหารเมียนมาฐานครึเดห่างจากชายแดนประมาณ3 กิโลเมตร ผู้อพยพกลุ่มนี้ต้องเดินทางออกจากชุมชนหลังจากทหารกองทัพกะเหรี่ยงอิสระแห่งชาติหรือ KNLA กองพลน้อยที่ 7 นำกำลังเข้าปิดล้อมค่ายครึเดของทหารเมียนมาตรงข้ามบ้านแม่สลิดหลวงหมู่ที่
สรุปข่าวอะไร
2 ตำบลแม่สองเพื่อตอบโต้กรณีทหารเมียนมาใช้โดรนพลีชีพโจมตีบ้านพักของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฝ่ายกะเหรี่ยงในช่วงที่ผ่านมา
ไปข่าวอะไร
ในการบุกโจมตีทหารกองทัพกะเหรี่ยงอิสระแห่งชาติใช้กำลังทหารบุกภาคพื้นที่ดินเข้าประชิดค่ายและใช้อากาศยานไร้คนขับทิ้งระเบิดโจมตีซึ่งฝ่ายกะเหรี่ยงก็แจ้งเตือนประชาชนให้อพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยเพราะว่าต้องการจะยึดค่ายทหารเมียนมาให้ได้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและหน่วยงานต่างๆร่วมให้ความดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมคาดว่าถ้ามีการสู้รบต่อเนื่องก็อาจจะมีผู้อพยพข้ามมาเพิ่มขึ้นค่ะ